สวัสดีครับวันนี้ครับเรามีของครับเรามาเป็นแพ็คคู่ครับวันนี้ Street 750 นะครับปี 2015เข้ามาดูใกล้ๆครับมาดูคันนี้ก่อนเลยนี่โมงหน้าสวยมากเห็นไหม มียางหุ้มโช้คล้อหน้าสวยๆเลย ดูครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับสวยมากเพจครบนะครับตัวนี้เป็นกรองครับกรอง skimming ปลายท่อแต่งนะครับ Super Tab นะครับนี่ปลายเปิดด้วยสวยมากอันนี้วนดูรอบคัน สวยๆเด็ดๆเลยเมื่อกี้ฟังเสียงไปแล้วเสียงเพราะนุ่มมากคันนี้นะรายละเอียดทุกจุดโอ้โหคีบเสื้อสวยมากเห็นไหมยังเส้นยังคมอยู่ ดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์อยู่ 4,900 นะเดี๋ยวฟังราคาพร้อมกันนะมาดูคันนี้เป็นสีดำเงานะครับ Street 750 เหมือนกันปี 2015 เหมือนกันด้วยนี่นะมองหน้าใหญ่ครับมียางหุ้มโช้คล้อหน้าสวยยางหน้าใหม่ด้วยนะ เห็นไหมสีอันนี้เป็นดำเงาครับนี่สวยเหมือนกันนี่โลโก้ครับ750ปลายท่อแต่งครับสวยเดี๋ยวให้ฟังเสียงอันนี้เสียงเพราะมีพิงท้ายด้วยคันนี้แนวขับสไตล์เลยครับใครชอบนะผมบอกเลยว่าเด็ดคันนี้นะขี่สนุกมากนะมีพักเท้าซ้อนพักเท้าหน้าแต่งโอ้สีสวยคลิปเสื้อสวยเหมือนกันเห็นไหม เส้นคมๆเลยดูเลขไมล์หน่อย รถปี 2015 เลขไมล์อยู่หมื่นนิดๆโอ้โหเด็ด เดี๋ยวฟังเสียงเลย เดี๋ยวฟังราคา เสียงเพราะจริงๆนะครับใครที่สนใจและชื่นชอบนะครับกับ Street 750นะครับทั้งสองคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดำเงาดำด้านนะครับกับราคาครับอันนี้รถปี 2015 ทั้งคู่นะครับกับราคานะครับคันละนะครับคันละ 255,000 บาทใครที่สนใจใครที่ชื่นชอบใครที่มองหาใครที่ถามหาบอกได้เลยไม่ควรพลาดนะครับต้องรีบนะครับรีบโอนจองให้ไวมัดจำให้เร็วนะครับท่านจะได้สิทธินั้นทันทีนะครับกับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือโทรมาสอบถามเส้นทางโทรมาครับ 0861760155 ผมยุ้ยครับยินดีพร้อมรับสาย 24 ชั่วโมงท่านพร้อมจบผมพร้อมขายแล้วผมก็ขอฝากรถดีๆรถสวยๆที่ Six N Shop นครปฐมแล้วผมก็ขอฝาก Street หล่อ750 ทั้ง2คันนี้ไว้ด้วยนะครับกับราคา 255,000 บาท รถประกอบนอกทะเบียนแท้จัดไฟแนนซ์ได้ครับผม และผมก็ขอลาไปด้วยสวยทั้งสองคันนี้นะครับ สวัสดีครับ